นี่คือข้าวหมูสามชั้นย่างจัมโบ้ฉ่ำๆย่างหอมๆแค่ร้อยห้าห้า
หมู บ้าไปแล้ว
นอนว่างๆพามากินแบบญี่ปุ่น
ในราคาแบบเพื่อน
ที่ร้าน Kofuku ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์
เป็น
homemade ราคาน่ารักแต่รสชาติไม่ธรรมดาราคาสมาชิกยิ่งถูกอีกเพียง
ราคา ราคา สมัคร
ห้าสิบเก้าไอศครีมหนึ่งสกู๊ประหว่างรออาหารก็มีของทานเล่นมาเสิร์ฟให้ทานระหว่างรอด้วยที่เมนูเด็ดข้าวหน้าหมูสามชั้นย่างจัมโบ้เซตจะเสิร์ฟมาพร้อมชิ้นใหญ่ฉ่ำซอสหอมเตะจมูกคู่กับข้าวญี่ปุ่นคือฟินรสชาติคือละมุนลิ้นสุดๆที่แนะนำให้ลองเลยข้าวหน้าแซลมอนกาเล็กซี่เมนู
ฟรี ระหว่าง เริ่ม ทุก หมูซุป กิน ทาน รส และ ข้าว เป็น
signature ของร้านแซลมอนฉ่ำเวอร์สาวกน้องมอนห้ามพลาดมาด้วย
เนื้อ สาว ตาม
spicy แซลมอน roll อร่อยได้แบบเต็มคำยันใจกลางลิ้นแบบในญี่ปุ่นฟินมากข้าวแกงกะหรี่ก็ต้อง love ข้าวหน้าไก่ทอดแกงกะหรี่ร้านนี้เขาทอดมาแบบไก่กรอบๆแกงกะหรี่หอมกลิ่นญี่ปุ่นแท้ๆ
อิ่ม ฟิน แซ่บ อร่อย สาย กับ ร้าน กับ รสชาติ
คือฟินมากแม่มีอูด้งครีมมิโซะเบคอนบวกเทมปุระมาพร้อมเห็ดย่างโชยุ Japanese cake เมนูใหม่ของรสชาติความอร่อยแบบญี่ปุ่นได้
ยัง เสิร์ฟ และ เป็น ร้าน แต่
feel creamy ฝรั่งเศส Japanese cake คือนุ่มมากยังมีเมนูใหม่แบ่งครึ่งสองหน้าแซลมอนบวกเนื้อวากิวคาราร่าเซตยังมีอูด้งกุ้งเทมปุระนุ่มน้ำซุปกลมกล่อมสลัดผักกระเทียมเจียวด้วยท้ายด้วยของหวานสายหวานต้องกรี๊ดนมสดสูตรพิเศษของร้านทั้งหมด
Japanese และ ข้าว ใน เส้น มี ปิด ที่ พุดดิ้ง มี
สาม แบบรสสัมผัสนุ่มนวลฟินมากอร่อยแบบญี่ปุ่นสบายกระเป๋ากินได้บ่อย Kofuku ทุกสาขาทั่วกรุงเทพเรามาสาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิชั้นสามไปฟินกัน
ให้ อร่อย ที่ ส่วน ตาม
let's go.